สวัสดีครับ อยู่ครับในช่อง Fuji Channel นะครับ วันนี้ก็ มาดูสิครับผม ทำไมได้มาอยู่ที่นี่เนี่ยฮะ กลับมาจากเหงานที่สุพรรณบุรีนะครับ ทำไมได้มาอยู่นี่ฮะ <laughs> ทำไมไปอยู่บ้านอาทิตย์ มาคลองโรงสีมงคลครับวันนี้ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับตั้งแต่เมื่อคืน ตอนนี้ก็ จะพากลับบ้านนะครับไปหาหนูสานะครับ ก็ ก่อนจะกลับบ้านนิชดานะครับก็มา หาเจ้าคิริก่อนครับผม โอ้ยยักษ์ พี่งามมาบอกนะ จะไปบ้านนิชดาแล้ว ว่านานทีนะครับผมพี่งามจะ มาที่นี่นะครับ ก็หลังจากที่ กลับจากเหงาน สุพรรณบุรีนะครับ ก็มาถึงเมื่อคืนครับผม ช่วงตีหนึ่งกว่าๆนะครับ ก็เอาช้างลงที่นี่แล้วก็ ผูกไว้ที่โรงสีมงคลนะครับผม แล้วก็กลับวันนี้นะครับ บอกน้องบอกน้อง น้องก็รู้นะครับ <laughs> ถ้าคิดถึงก็ ไปหาที่นู่นเด้อยักษ์เอ้ย ไปหาพี่นู่นเลย นานๆทีนะครับผมช่วงนี้ก็เข้าพรรษาแล้วครับก็ไม่ได้ไป ไม่มีงานแห่แล้วนะครับผม ก็อยู่บ้านนะครับว่างๆ ไปหาพี่เลย ก็พ่อใหญ่ก็อยู่นั่นนะครับแต่ว่า เราเข้าไปบอกไม่ได้นะครับผม อันตรายนะครับ เพราะว่า ไม่มีคนช่วยคุมครับผม พี่ปาล์มยังตากชุดช้างอยู่ครับ ตอนนี้เราเดินลัดมานะครับ จะมาบอก เพื่อนซีครับผม โอ้โหหญ้าเกิดสวยมากเลย จะมาหาเพื่อนซีครับ เมื่อวานก็ออกงานคู่ครับ สีเคียกเลย ตอนนี้จะกลับแล้วครับ มาหาเพื่อนรักก่อนครับผม คนดินมาอีกแล้วเนี่ย อ้าว มงคล ตามยังเก็บของอยู่นะครับ ยังไม่ว่างครับผม เฮ้ย ไปเด้อ เฮ้ย บอกเพื่อนก่อนครับ มงคลกับพลายงามสนิทกันมากเลย มงคลตัวโตมากครับผม ไปแล้วนะมงคลไปแล้วนะ มงคลรับรู้แล้ว เราไปอาบน้ำกันก่อน อาบลง กิน โอเคครับ เดี๋ยวลงล้างช้างก่อนครับผม สักครู่ ปิ้ง ตอนนี้ก็อาบน้ำก่อนนะครับ เราก็จะได้เดินทางกลับบ้าน นิชดา อาบน้ำสบายเนื้อสบายตัวก่อนครับผม <laughs> ดูงานก็ติดขี้ดิน แทงดินนี่ แทงดินตอนไหนก็ไม่รู้ครับผม กล้องอาจจะมัวนิดหน่อย <laughs> เอ้า ก็ตอนนี้ก็บอกน้องๆบอกเพื่อนมงคลแล้วครับ รับรู้แล้วครับแล้วก็ มาอาบน้ำสบายนี่สบายตัวครับผม แล้วกลับบ้านนะครับ นานทีครับผมจะมา ครับผมตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังจะขึ้นรถกันครับผม นี่เดินตามมาเลย นี่ขึ้นรถแล้วนะครับผม สบายใจ ต่อไปก็รอโชเฟอร์มา ขับรถพากลับบ้านนะครับ โชเฟอร์ปาล์ม สายตามันช้าขี้เกียจจังเลย <laughs> ถ้าพาขี่กลับนี่ คงจะเดิน กว่าจะถึงบ้านเลยนะครับ ก็เลยขึ้นรถเลย นี่ มีโอกาส นานทีครับผมมาอยู่บ้าน20หลังครับ ก็ ดีครับผม พรรษา ลองแล้ว เห็นพี่งามร้องแล้ว <laughs> โอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง Fuji Channel นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ถ่ายคลิปผมเอง
<laughs>